สวัสดีครับผมวันนี้มาสอนใช้งานโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรม บอทของเซิร์ฟ PVP นะ ก็อื่นเลยกด get PID นะครับ เพื่อ ดึงค่า หน้าจอของตัวเกมนะครับ ตอนนี้ผม on 2เซิร์ฟนะ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ อ่ะ โดยหลักๆแล้วนะครับ โปรแกรมผมจะมี LE ครับ เป็น CE ปกตินะผมใช้เพื่อเอาไว้เล่นไฟฟ้าและกิจกรรมนะครับ Anti Slide นะครับ อันนี้ก็ตีไก่นะ เห็นไหมตีไก่นะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ความเร็ว ปรับได้ตามต้องการนะครับ ส่วนอันนี้เอาไว้ใช้เล่น wall นะครับ บักเลือด ปั๊มเลือด แล้วก็ anti-slide ก็มุมสูงนะครับ แล้วก็จะมี มองทะลุด้วยนะ ส่วนอื่นๆผมปิดเอาไว้นะครับ หลายๆอย่างมันต้องปิดไว้ อ่ะ เรามาส่วนหลักของเราเลยดีกว่าคือบอทนะครับ ก่อนอื่นมาหน้า setting นะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ list view 1 list view 1ถึง10 เนี่ย ก็คือจุดที่เราจะบอท เซตได้ทั้งหมด 10 จุดนะครับสำหรับโปรแกรมของผมนะ ในอนาคตอาจจะเพิ่มนะครับผม แต่ตอนนี้เอาเป็น 10 จุดไปก่อนเนาะ กด rec pause นะครับ เพื่อบันทึกจุดวิ่ง ซึ่ง มันจะจำจุดที่เมาส์เราไปนะครับ ก็ประมาณอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วลองดู กด stop นะครับผม แล้วกด get ADR ทุกครั้งนะครับ ติ๊กเข้าไปแล้วก็ S เท่ากับ S อันนี้คือแปลว่า skill นะครับ B คือ buff สมมุติ skill ก็คือดึง skill ดึงค่าจาก F1 มานะครับ ส่วน buff จะดึงค่าจาก F3 มา เดี๋ยวผมเอาใส่ให้ดู ขออนุญาตอัพไปด้วยเลยนะครับ อันนี้คือจำนวน loop ที่เราจะทำการโจมตีนี่ก็คือประมาณว่า คิดว่ามอน4ตัวแล้วก็หยุด loop อะไรประมาณนี้นะครับ อิงจากค่า เอ้ย อิงจากการตีมอนเลยนะครับจำนวนมอนเลยนะ แต่ว่าบางทีก็อาจจะไม่ตรงบ้างนะครับ ส่วน loot นี่ก็คือเก็บของนะครับผม ใส่ไว้ประมาณ2ถึง3 4 5 อะไรก็ว่าไปแล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับ มันจะเก็บยาทุกอย่าง แล้วก็ ไม่เก็บพวกรองเท้าที่เขาโยนยัดกันนะแล้วก็ แร่ทุกอย่างกันธาตุทุกอย่างอาวุธมีธาตุหลาย ๆ อย่างนะครับ ส่วนถ้าเราติ๊ก loot all เนี่ยคือไม่สนของเลยนะครับ สามารถมันจะเก็บทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา test loop วิ่งกันก่อนปุ๊บ ที่เราเซตไว้เมื่อกี้เลยนะครับ เมาส์ไม่ต้องเข้าจอ เห็นไหมเมาส์ผมอยู่นอกจอเห็นไหม ส่วนจะ skill เดี๋ยวดูนะครับ มันจะล็อกมอนเองเลย ประมาณนี้ อันนี้ buff ที่เราเซตไว้ แล้วก็ตีมอน ถึงมอนจะไม่วิ่งตามนะครับ มันก็จะสแกนมอนข้างๆ รอบๆ จนหมดเลยครับ เห็นไหมอันนี้ผมติ๊ก loot all จะเก็บพวกขนมปังด้วย เก็บเงินเก็บทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมว่าผมจะทำเป็นเลือกไอเทมที่เราอยากจะเก็บเลยนะครับผมแบบว่าให้ผู้เล่นเนี่ยให้ผู้ใช้เนี่ยเลือกเองได้เลยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็จะวน loop กลับไปที่ อันนี้เราเซตมาไว้4ตัวเราสักครู่นะครับ ประมาณนี้เห็นไหม เก็บของทุกอย่างนะครับแล้วก็เก็บ แล้วก็กลับไปที่ loop วิ่ง ประมาณนี้นะครับประมาณนี้อันนี้คือ loop เดียวนะอันนี้คือ loop เดียวนะที่เราเซตเอาไว้มันก็จะวิ่งท่าเดิมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนเราจะมาดูที่เราบอทเพราะว่าเราไอ้นี่ จุดวิ่งเราน้อยนะครับผมก็เลยทำให้เป็น10จุดเลยแต่ในอนาคตเนี่ยว่าจะทำแบบเยอะๆนะครับ อ่ะแล้วก็ไปจุดถัดไป ประมาณนี้อ่ะใกล้ๆ แล้วก็จุดที่3ไปนี้ ก็คือไม่ fix นะครับว่า map ไหนอะไรยังไงนะครับ มันจะ fix ไปตามจุดที่เรา save ไว้ทั้งหมดนะครับ <coughs> ย้าย map ก็ต้องเซตใหม่นะ ย้าย map ก็ต้องเซตใหม่แต่ว่าถ้าเรากลับมา map เดิมสมมติอ่ะผมกดเนี่ยบัตรส้ม เห็นไหมมันก็จะไปจุดที่เรา save ไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผม ตอนนี้เรา save ไว้ทั้งหมด4จุดนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะ ว่าทำคลิปสอนใช้หลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ได้สอนอ่ะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันอื่นด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะน่าจะต้องปิดเอาไว้นะขอไม่สอนไว้ด้วยนะ <laughs> ฟังก์ชันอื่นนิดหน่อยเดี๋ยวผมตอนนี้ว่าจะใส่ skill หมามาให้นะครับ ก็ลืมเหมือนกันเดี๋ยวใส่ไว้ให้เดี๋ยวใส่ไว้ให้เลยไม่ได้ดูตอนนี้เลย น่าจะยังไม่ได้นะผมเป็นคนทำไปแหละแต่ว่า น่าจะยังไม่ได้ใส่ไว้นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวดู loop วิ่ง loop งานหลักของเราคือบอทนะ อันนี้เป็นส่วนของเซิร์ฟ PP นะครับ เซิร์ฟอื่นสามารถใช้โปรแกรมเดียวกันได้ไหมไม่ได้เลยครับ แยกเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟนะสำหรับที่ผมทำไว้คือแยกเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟแล้วแต่เซิร์ฟเซิร์ฟใครเซิร์ฟมันนะ ที่ผมทำไว้ อันนี้คือ loop ที่2ที่เราเซตไว้เห็นไหม ลองเอาไปเล่นกันดูลองเอาไปนี่กันดูนะครับ ส่วนเก็บของผมลืมบอกต้องปิดหมาไว้นะผมไม่ได้ทำ ยังไม่ทำให้มันดีๆเลยตัวเก็บของ นะครับปิดหมาไว้มันถึงจะเก็บนะ ชื่อไอเทม นี่เลยมันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับชื่อไอเทมที่เราเจอนะครับที่เราเจอ <coughs> เห็นไหมประมาณนี้ ส่วน loop เราสามารถ save ได้แยกเป็น ID ด้วยนะครับ ดูนะครับ ผมจะ กด save ได้ไหมช่างมันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมาโชว์ ID ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าผมไม่สามารถรู้ ID ของผู้ใช้ได้นะครับเพราะว่ามัน save ลงในเครื่องของผู้ใช้ไม่ได้ save ไปทางเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปสอนใช้นะครับ ก็ว่าจะทำไว้นานแล้วแหละแต่ว่าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมี เวลาหรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะหาทีมงานมาช่วยตอบแล้วกันนะครับ จะเข้าไปตาม loop แบบนี้เลยเห็นไหม เซตได้ทั้งหมด 10 loop นะครับ ไกลแค่ไหนก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ นะ ยิ่งมี light speed ยิ่งมี buff แดงยิ่งสบาย เนาะประมาณนี้แล้วกันทุกคน ส่วนไอ้ตรงเนี้ย <laughs> หลาย ๆ ฟังก์ชันผมปิดไว้นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ อ่ะ ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาตัวที่แบบปกติปกติให้ใช้กันนะครับผมพวก COCE แต่ที่แบบเดือดๆเลย ผมยังไม่ปล่อยนะยังไม่ปล่อย อุบไว้ก่อน ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ นะติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ด้วยนะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีกิจกรรมไว้ให้ แจกเวลานะครับผมสำหรับผู้ที่เคยใช้มาแล้วแบบ จะกลับมาใช้นะครับ โปรแกรมผมนะ ช่วงนี้ก็อาจจะกลับมาทำหลาย ๆ เซิร์ฟนะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะที่ผมทำอ่ะจะมีแค่เซิร์ฟที่ผมเล่นเว้ย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ปล่อยนะฮะ เพราะว่าผมจะฟาร์มคนเดียว <laughs> อ่ะประมาณนี้ด้วยกันนะครับ นะ พอละพอละ